ยังเลยมา
ตัวเล็กแม่ตัวเล็ก
ก็กราบสวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้เจมส์ซาลี่วันนี้ให้อาหารหมา
แล้วแม่อยู่ไหน
อันนี้
ครั้งที่ 3 นะครับ
ลูกสิ้นไก่เดีย
คนไหนคนไหนคนไหนเช่นไหนเขาเช่นไหน
ครั้งที่3นะครับเราจะไปที่
เอาเข้าไป
เดิมครับพังกาครับ
หาคอยบ้าน
ปลาหวานนะครับเอ้ยโอเคครับนี่สมาชิกเช่นเคยครับ
ในไอ้นี่เลย ทวีปเอเชียเลย ท้องฟ้าสวยมากเลยนะครับ เข้าไปแล้วใส่นี่ไง เข้าไปแล้วใส่ แล้วก็ลอย
ไปด้วยปะ
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงสถาน
เปิดอะไรของเขาอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาจะยักเข้าจอดตรงนั้นไง วงเบาหวานความดัน
โอเคครับตอนนี้เราก็นั่งรถมาถึงเส้นทางพังกา เดี๋ยวผมจะหันไปให้เลยข้างหลังครับ
วางไว้ไหนดีวะ แล้วก็อยากรู้ทำไมรัฐบาลรักอินเดีย
ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้นะครับ
รักอินเดีย
จำเก
แล้วก็มีคนแช่งไงแล้วก็เต็มเลย
ไม่มีมีแต่ ใครแช่ นี่ประเทศไทยนะเขาอยาก
เช้าโดยไม่รอด
อันนี้คือเส้นทางที่เราเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแชมเงื้อมุนให้ดู เราเจอน้องๆแล้วโอ๊ย ผมจะบอกว่าผมยืนยากมากเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู
โอ้ได้กินเบอร์เกอร์เลยนะพ่อตัว
ไอตัวนั้นน่ะประจำเลยตัวขาวตัวรกเพื่อนเลย
โอ้มีคนมาให้อยู่ด้วย ข้างหน้า เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
บ่ได้
ฮะ
กินหวนน้ำมั้งเว้ยหวนน้ำมั้งพอแล้วพอก่อนเข้ม
ไปเลยไปเลยตัวนี้เพิ่งมา
มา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  มาลูกมาอู้เต็มเลย มันร้อน
ขึ้นไปเลยเต็มที่
มา
เอา
ไปโยนครับ
เอาหัวโคตรแดงแล้วกินมา
ไอ้อะแล้วมัน
จริงเหรอใช่
โอ้วางข้าวกู
เพียบเลยครับเพียบเลย
พี่ยิมรถข้างหน้าน่าจะถูกใจพี่ยิมนะ
เฮ้ย
เข้มอุ้มขึ้นรถเลยตอนนี้
ใช่เหรอ ดีครับพี่เจมส์ซาลี
เห็นไหม
อ๋อ
เจมส์
โอ้
โอ้โห โอ้โหมาอยู่วางขาเลย
ออก
โอ้ตัวเล็กก็มีพี่เจมส์พี่เจมส์นั่นเลย ด้วยตัวเล็กด้วย
จับมาดิจับมาดิ
ไปได้แล้วโน่น
เอา แม่
มา โอเค
พี่เอ็ม
น้องกินดีดิน้องอยาก
จะเท่เลยเหรอ
โอ้โหอภิสิทธิ์เลยอ่ะคนเนี้ยโอ้โห
VIP สุดอ่ะ VIP ยังเลยมา
เอาเยอะๆ เฮ้ยกาย
ไอ้ยาถ้าสมมติเป็นนักเลงใช่ไหมพวกเต็มเลย
โอ้ยพุงป่องแล้วนี่ลูกสาวเธอ
ไป
นี่ตัวนี้หล่อแล้วนะ
ฮะ
ตัวนี้หล่อมีลูกสาวด้วยนะอยู่นู่น
นี่ตัวนี้เพิ่งเล่นน้ำมา
นี่ตัวนี้หน้าแปลกนี่
ฝรั่งมาไหนนั่นนะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ฮึบฮึบ นี่จะเป็นที่นอนของพวกน้องๆนะ มีคนเอาน้ำให้ด้วยป่ะ
แคมป์คนงานครับ
นี่ครับอันนี้คือ bedroom นะ bedroom หมาที่นี่ไม่ค่อย
เอาเจ้าของบ้านต้อนรับเลยเนาะ
เอ้าสวัสดีครับ นั่งมีน้ำชาไหมน้ำชาไหม มีน้ำกินไหมครับ เจ้าของบ้านบอกว่านั่งก่อนครับเป็นห้องรับแขก ขอมือนะครับนี่ขอมือนะครับขอมือไม่ได้ หมาที่นี่นะครับเป็นแบบว่าเหมือนกับ หมาแบบเจ้าของไม่เลี้ยงแล้วก็เอามาปล่อย ตั้งนานแล้วผมจำความได้ตั้งแต่สมัยผมเรียนม.3 20 กว่าปี 10 กว่าปีได้ ยังไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง แล้วก็แนะนำนะครับใครที่เอาเลี้ยงหมาแล้ว เลี้ยงไม่ไหวก็
อย่าเลี้ยง
ประเมินตัวเองก่อนเลี้ยงนะเพราะว่าน้องเขาจะมาอยู่กันแบบเนี้ย ชีวิตเขาก็โดนทิ้งเหมือนกับนึกถึงคนเรานะเวลาโดนทิ้งอ่ะ ก็เล่ร่อนไปเรื่อย ไม่มีจุดหมายปลายทาง ชีวิตการอยู่ของเขาก็ดู แต่ว่าที่นี่ก็สบายนิดนึงเพราะจะอยู่ใกล้กับทะเล ขยะอะไรก็มีเก็บทิ้งเรียบร้อย
มาเลย
โอ้ย หิวนะครับโอ้โห น่า อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ โอเคครับผม ก็เดินทางกลับครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็เดินถอยเอ้ยเดินถอยรถวะเดี๋ยวก็
เตี้ยเตี้ยระวังเตี้ย
อ๋อ ไป โอเคครับได้เวลาเดินทางกลับครับ ไว้พบกันใหม่อีกครั้ง
ไม่รู้ไปนั่งเยี่ยวในน้ำไหม
<laughs>
หลังโค้งกันเลย
นี่ น้ำตาล บ๊ายบายผู้สาวไม่อ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
พอลองไม่ไปปุ๊บดังเปี้ยเลยแหละ
บ๊ายบายบ๊ายบายสาว
กูก็ไม่ได้ว่า ให้เขาเห็นเลย
ไม่มีอีเตี้ยขาวด้วย
โอ้ยมันวิ่งมาส่งครับ
นั่นนะ
กลับก่อนครับ
มันมาใส่ในกระมัง
ตัวเนี้ยนั่นน่ะ
โอ้วิ่งเตี้ยนั่นน่ะดูอ่ะ
เออจับ
เตี้ยวิ่งตาม